ทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาเกาะติดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานฟิล์มกันแล้วค่ะ วันนี้ไปไหนเนี่ย
ค่ะ วันนี้พัตโตทีมข่าว 9Ent ของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจตลาดซื้อขายหนังค่ะ เชิญค่ะพัตโต
ไหน ไหน
ขอบคุณพี่แป๋วพี่ฝนครับ คุณผู้ชมครับ เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานในทุกๆ ครั้งเนี่ยนะครับ นอกจากการฉายหนัง การประกวดหนังแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่ทำให้มีเม็ดเงินมหาศาลในงานนี้ก็คือ การเปิดตลาดซื้อขายหนัง Asian Film Market นะครับ ประเทศไทยของเราจะได้อะไรจากงานนี้มีรายงานพิเศษครับ บรรยากาศงาน Asian Film Market 2012 ในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองปูซานเกาหลีใต้ครั้งที่ 17 แม้จะไม่คึกคักเท่าปีที่ผ่านมานะครับ แต่ปณิตาชินวัตรผู้แทนจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว ก็เปิดเผยกับ 9Ent แบบ Exclusive นะครับว่าสสว ได้ร่วมมือกับสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาตินำคณะผู้ประกอบการในธุรกิจหนังไทยรวม 25 รายมาร่วมงานครั้งนี้ โดยหวังว่านักลงทุนจากต่างแดนจะเข้ามาเพิ่มและกระจายเม็ดเงินในธุรกิจหนังของไทยมากขึ้นครับ
ครั้งนี้คาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าคราวที่แล้วนะคะ เพราะคราวที่แล้วเซี่ยงไฮ้เนี่ยเราก็เกือบเกือบ500นะคะ จัดประมาณ 3-4 วันเองนะคะ แล้วก็งานนี้เพิ่งเริ่มเป็นวันแรกนะคะ วันเปิดเนี่ยเราก็ expect ไว้ว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 500 ล้านนะคะสำหรับงานนี้ แล้วก็ตอนหลังจากนี้เนี่ยเรายังมีร่วมกับสมาพันธ์ไปต่อยังอเมริกานะคะที่ซันตาโมนิกาเป็น film market นะคะที่อเมริกาอันนั้นก็จะเป็นทั่วโลกแล้วก็เน้นทางโซนยุโรปอเมริกามากขึ้นค่ะ
ส่วนค่ายกันตนาแม้ปีนี้จะไม่มีบูธเป็นของตัวเอง แต่ก็สามารถขายหนังแอนิเมชันเรื่อง Echo จิ๋วก้องโลก ให้กับบริษัท Golden Network ของเกาหลีได้ ในราคาที่มากกว่าฉายในเมืองไทยซะอีกนะครับ ด้านยงยุทธทองกองทุนจากค่ายหนังอารมณ์ดี GTH ก็นำหนัง ATM เออรักเออเรอร์และรัก 7 ปีดี 7 หน มาเรียกเงินเข้าประเทศครับ โดยนักลงทุนส่วนใหญ่ขอดูหนังซึ่งมีโปรแกรมฉายในเทศกาลก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ซึ่งก็สร้างปรากฏการณ์เชิงบวก ตั๋วถูกจองหมดเกลี้ยงทั้ง 4 รอบตั้งแต่วันแรกที่เปิดขายเลยแหละครับ
ในฐานะคนทำหนังเนี่ยเราก็ดีใจว่ามีคนอยากดูหนังถึงแม้ว่าอาจจะเขาอาจจะดูน้องอยากดูน้องคุณมากกว่านี่แต่ว่าเชื่อว่าเวลาเขาได้ต่อให้ไม่ว่าเขาจะเริ่มต้นอยากดูอะไรอะดูหนังนี้ไปเขาน่าจะชอบมุมใดมุมหนึ่งของหนังอันนี้ แล้วก็ไอการที่ตั๋วโซเอาเนี่ยผมว่ามันช่วยสร้าง awareness ให้กับกลุ่มผู้ซื้อหน่อยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับหนังเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าตอนนี้มันก็ส่งผลบางอย่างคือตอนนี้ขณะนี้ตลาดเปิดตลาดวันแรกเนี่ยเราก็มีการพูดคุยดีลไปกับ 2-3 ตลาดเรียบร้อยแล้วครับก็20 ล้าน 20 ล้านเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเลขที่เราต้องทำให้ได้
นอกจากนั้นแล้วนะครับยังนำหนังระทึกขวัญเรื่องเขาดาวที่ยังถ่ายทำไม่เสร็จมาเปิดขายล่วงหน้าด้วยครับ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากหลากหลายประเทศที่ยกนิ้วให้ว่าผู้กำกับหนังไทยสามารถทำหนังแนวนี้ออกมาได้อย่างน่าสะพรึงกลัว ไม่แตกต่างจากบูธขายหนังของ Five Star ที่ฮอตกับเรื่อง The Second Sight 3D และ 3AM หรือว่าตี3ที่ได้ชาคริต เร สายป่านและโฟกัสแสดงนำนะครับ ซึ่งก็มีนักลงทุนจากอินเดีย ญี่ปุ่น ฮ่องกง มาเก๊าและฟิลิปปินส์ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยครับ ซึ่งบางรายได้ติดต่อซื้อหนังเรื่องนี้ตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดบูธขายอย่างเป็นทางการเลยด้วยซ้ำครับ
คือตอนนี้หนังไทยเนี่ยเป็นที่ต้องการ เรามีหน้าที่ผลิตคอนเทนต์ให้ดี อย่าให้ขาดตกบกพร่องหรือว่าทำให้มันแย่ลงไปอะไรเงี้ย คือเราจะต้องหาลูกเล่นหรืออะไรใหม่ ๆ มาให้กับลูกค้า เขาจะได้มีทางทำการตลาด แล้วก็ ทำให้หนังเขาประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ เราตอบโจทย์เขาแบบนี้เขาถึงกลับมาแล้วก็กล้าซื้อหนังเราตั้งแต่ยังไม่สร้าง
การันตีนะครับว่าหนังสยองขวัญบ้านเราได้รับความนิยมจากนักลงทุนต่างชาติจริงๆ เพราะตัวแทนจากบริษัทคอชมีเดียลงทุนบินมาเลือกหนังผีแบบไทยๆ เพื่อนำไปเข้าโรงฉายในเยอรมันปีหน้าด้วยครับ
A lot of good Thai horror films like Shutter, for example. Then it's of course interesting also for Germany. I believe that it's going to be a very good horror film, and it has like a lot of good selling points. It's shot in 3D, which is a good selling point in Germany, because a lot of people have like 3D televisions at home. I hope actually that the Thailandic films will keep up the good level and the high production values, and do more maybe of these amazing action films.
นอกจากค่ายหนังยักษ์ใหญ่แล้วนะครับ งานนี้ยังมีค่ายหนังรายเล็กอย่าง Angel and Bear สตูดิโออารมณ์ดีที่นำหนังเฉพาะทางอย่าง Yes or No ภาค 1 และ 2 รวมถึงเรื่องชี เรื่องรักระหว่างเธอ มาขายในงาน Asian Film Market เป็นปีแรกด้วย แถมมีแนวโน้มด้วยนะครับว่าจะโกยรายได้ไปไม่น้อย หลังสามารถตีตลาดจีนและไต้หวันได้สำเร็จมาแล้วครับ เหตุผลสำคัญที่นักลงทุนต่างชาติสนใจหนังไทยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเพราะว่าหนังไทยมีเอกลักษณ์ที่หาดูไม่ได้จากหนังของประเทศอื่นๆครับคุณผู้ชม และพวกเราล่ะครับ ทุกวันนี้เราดูหนังไทยกันมากน้อยแค่ไหน